มันซื้อแล้วใส่ง่าย
พี่อนันดาครับขออนุญาตถามข่าวมันมีข่าวมาว่าพี่เจนสุดาครับเขาเริ่มแบบว่าเริ่มเบื่อว่าถูกโยงเป็นมือที่สามตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเลยนี่ไม่รู้
พี่อนันดารู้สึกไงบ้าง
ก็คงไม่ได้แปลกใจมั้งเพราะว่า เจนเขามาเล่นซีรีส์ให้ผม แล้วก็แต่ก่อนก็มีอดีตด้วยกันมันก็คง ปกติป่ะที่แบบจะต้องเอามาพูดถึงแต่ว่ายังไงก็ตามมันก็ ไม่ใช่อ่ะ
พอเจอข่าวแบบนี้ให้กำลังใจพี่เจนบ้างไหมครับ
คือผมไม่ได้คุยกับแกเลยจริงๆ ก็ คือจริงๆถ้าสมมติว่า ทางนี้ ทางข่าวมันกดดันเขาอะไรเงี้ยผมว่าแกก็คงบอกผมนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้คุยกันเรื่องนี้ก็เลยไม่รู้
เบื่อไหมครับที่โดนพี่เจนโยงมาตลอด
ก็ไม่ควรนะถ้าถามเราอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเราก็แอบ expect มันไว้อยู่เพราะว่า คือมันทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีบังเอิญแบบผมกับโดก็ไม่ได้คบกันแล้วอะไรเงี้ยมันก็ แอบ expect อยู่ว่าแบบเขาก็ เดี๋ยวก็คงต้องแบบเอามาโยงอะไรเงี้ย ชินแล้ว
ล่าสุดเห็น พี่โดนัทนะครับลงรูปเหมือนประมาณว่าไปเที่ยวคนเดียวอีกแล้วเป็นครั้งแรกที่ ไม่ได้เที่ยวคนเดียวนานแล้วอะไร
อ๋อเหรอ
รู้ไหมครับว่าเขาไปเที่ยวอะไร
ไม่ เขาก็มีเขาก็ คุยกันเมื่อวาน
อ๋อ
คุยกันตลอดนะก็ยังคิดที่จะทำโปรเจกต์อยู่ด้วยกัน ไม่ได้ก็ที่ผมบอกฮะเราโตกันแล้วเราแยกแยะได้คือ ส่วนที่เป็นความรู้สึกกับส่วนที่เป็นงานหรือส่วน แบบ ที่เราจะใช้ชีวิตข้างหน้าเนี่ยคือเราก็แยกแยะหมดแล้วคือไม่ได้เอามาปนกันก็เลยแบบพอเจอกันมันก็ยังรู้สึกดีเหมือนเดิมนะ
นาดามองกล้องหน่อย อยากพูดข้าง
คุยกันหลักๆนี่จะเป็นเรื่องงานล้วนๆเลยหรือเปล่า
คุยกันได้หมด
นาดามองกล้องหน่อยจ้ะ
ครับผม อะไรนะ แกบอกมองกล้องเนี่ยมันโคตรหลายกล้องให้มองกล้อง
มองตรงมองตรง
อ๋อ <laughs>
มองมาตรงกลาง
เพราะว่าไม่เกี่ยวนะคือตัวผมเองก็รู้สึกว่า ไม่ คือทุกอย่างมันเป็นอย่างที่มันเป็นนะฮะคือณตอนนี้เราก็โอเคเราก็คุยกันได้ ผมก็ไม่ได้เอาตรงนั้นมากดดันชีวิตนะตอนนี้อะฮะอดีตคืออดีตปัจจุบันคือปัจจุบันส่วนอนาคตก็ จะเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นไม่ได้
อย่างหลายคนลุ้นให้ return
โอ้ ช่วงนี้อาจจะยากนิดหนึ่งฮะคือมันไม่ใช่แค่ส่วนผมหรอกเพราะว่าผมว่าส่วนเขาด้วยฮะคือเขาก็ค่อนข้างยุ่งมาก ส่วนผมก็ค่อนข้าง มันเป็นช่วงเวลาที่ ผมอาจจะเป็นคนที่ คบยากมั้งช่วงนี้อาจจะไม่น่าคบอะฮะ อาจจะไม่ค่อยน่ารัก
อันนี้เราน้อยใจพี่เรื่องน้อยใจหรือเปล่า
อะไรนะ
อันนี้เราน้อยใจหรือเปล่า น้อยใจ
น้อยใจเหรอ ไม่นะคือไอ้พูดจริงๆว่าคือเราช่วงนี้แบบ มัน คือ priority มันคืองานและงานมันล้นตัวมากๆอะไรเงี้ย แล้วจะให้ไม่ทำมันก็ไม่ได้เหมือนกันไงผมก็สงสารคนที่จะต้องมาคบกับผมอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันก็ ไอ ความใส่ใจตรงนั้นผมอาจจะมีน้อยอะไรเงี้ย มันก็คงไม่ได้เป็นอย่างนี้ตลอดหรอกแต่ว่าอันนี้คือผมแค่พูดถึงความเป็นจริงนะตอนนี้เฉยๆผมรู้ว่าแบบภาวะชีวิตมันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ไปไปมาๆสิ่งที่ผมเป็นกับโดอยู่ตอนนี้เนี่ย อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำใครจะไปรู้ผมรู้สึกว่าตอนเราคุยกันทุกวันนี้มันยัง ยิ้มได้ เข้าใจกันได้ง่ายขึ้นคุยง่ายขึ้น ก็เลยแบบไม่ใช่ว่าแบบ พอเรารู้สึกดีตรงนี้ก็ต้องแบบ จะต้องพัฒนาทันทีอะไรอย่างเงี้ยไม่ก็ไม่รู้จะรีบไปไหนอะไรเงี้ย ก็ที่ผมบอกอะเราทั้งคู่ก็โตกันแล้วมันจะเป็นยังไงในอนาคตก็ค่อยว่ากันตอนนี้เราก็ โอเคต่อกันมากแล้วก็มีโปรเจกต์ที่ยังจะทำด้วยกันอยู่ ล่าสุดก็คุยกันเรื่องงานเรื่องอะไร อ๋อ ไม่มีหรอก ก็ไปให้กำลังใจส่วนหนึ่งแล้วก็ผมก็เคยสัญญากับแกไว้นานแล้วว่า จะเข้าไปดูโชว์แล้วจะไปคอมเมนต์ แต่แกก็ฉลาดนะแกให้เข้ามาดูโชว์แบบวันที่ซ้อมแบบหน้าเวทีเลยไง เพราะว่าแกรู้ว่าถ้าเราไปเร็วกว่านั้นเดี๋ยวเราก็ต้องไปสาระแนไปแบบเฮ้ยโดเปลี่ยนตรงนี้ไหมเปลี่ยนตรงนั้นไหมแกก็แบบอารมณ์แบบ น่ให้ดูตอนนี้เลยถ้าแกจะแก้อะไรแก้ไม่ทันแล้ว <laughs> ก็ ไม่ ก็หวังว่าดีใจนะก็ เรา คือเราไปดูโชว์อะฮะก็ไม่ได้ไปดูเขาอะฮะ <laughs> ไปดู ลูกๆเขา10 กว่าคนนะก็แล้วก็ค่อนข้างปลื้มมากทำได้ดีมาก ทำได้ดีเลย
กำลังใจมานาน
เอาแน่เหรอครับ ก็ที่ผมบอกไงคือมันไม่ได้มีแบบ คือเราไม่ได้มีอะไรแบบ มันไม่ได้หวือหวาอย่างนั้นนึกออกป่ะคือเราไม่ได้มีประเด็นอะไรมากมายหรอกคือณตอนนี้
มองกล้องหน่อยครับผม
เราเป็นเพื่อนกันแล้วก็ผมพูดแบบได้เต็มปากเต็มคำว่าเราเป็นเพื่อนและเป็นเพื่อนที่ดี มีอะไรที่ผม support เขาได้ผมก็อยากจะ support นั่นคือความรู้สึกผม
โอเคครับ